สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR เห็นคลิปกันไปแล้วนะครับ ที่เมื่อคืนผมพรีวิวให้นะครับผมสำหรับของขวัญให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้มารีวิวฉบับเต็มใส ๆ ให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR นะครับ คันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันห้า เป็นรถของ เอฟ ซี ช่องเรานะครับผมที่อยากจะขายที่อยากจะนำรถคันนี้มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้ใช้งาน โทรบอกผมนะครับว่าพี่อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ เป็นภรรยานายตำรวจนะครับ ผมจึงให้ทีมงานไปเอามาเมื่อวานนะครับ วิ่งไกลจากนครสวรรค์สู่กรุงเทพมหานครไร้ปัญหาความร้อน รถโดยรวมผิวพรรณเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่เคยเป็นแท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ และที่สำคัญถ้าตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่ ยกรถคันนี้ให้พี่ไปเลยฟรีๆ พร้อมแถมเงินอีก สองแสน บาท ให้พี่เอาไปใช้งานเติมน้ำมันขับได้สบายๆนะครับ รถบอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีน้ำตาลเดิมจากโรงงาน สีสันอาจจะมีริ้วรอยของการใช้งานบ้างเล็กน้อยทั่วไป แดดเลียบ้างเป็นบางชิ้น แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดถือว่ายังใช้งานได้โอเคนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ยางเป็น Bridgestone ทั้งสี่เส้น ยี่ห้อ Bridgestone Ecopia นะครับผม ยางปี ยี่สิบสอง สามารถใช้งานได้อีก สามสี่ ปีสบายๆ หรืออีก สองสามหมื่นกิโลสบายๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังสะอาดสะอ้านไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม เราทำการแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้อีกครั้งเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำการสปาใดๆ หรือเก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เขา นำมาขายให้เราจริง แต่เราไม่ได้เก็บงานให้ เพราะว่าเป็นรถหลักหมื่น แล้วก็ เป็นรถที่เราเอามาเป็นของขวัญให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ด้วยเราทำแคมเปญราคาเบาๆ จับต้องได้ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แบ่งปันให้เอาไปใช้งานนะครับ เราอยากให้คนมีรถยนต์ใช้งานนะครับ สบายๆนะครับ ด้านในกว้างขวางนั่งสบายนะครับ ตามสไตล์ออติสเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม แอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผม แล้วก็ รถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ วิ่งมา สองแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะดูนะฮะขนาดเราไม่ได้สปาให้นะครับ แต่พี่ลองดูภายในนะครับผมตอนนี้ถ่ายให้กลางวันแล้วนะฮะสะอาดสะอ้านหรือเปล่าพี่ลองคิดดูนะครับ อันนี้ผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เฉยๆนะครับ ใช้คาแคร์เป็นคนล้างนะครับ ไม่ได้ฟอกไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่สะอาดสะอ้านจริงๆ เจ้าของดูแล รถค่อนข้างดีนะครับ เหตุผลที่เขาขายคือเขาเปลี่ยนรถคันใหม่เท่านั้นเองนะครับ เขาจึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านพรมเพิ่มสะอาดสะอ้านหมดนะครับ เบาะถือว่าไม่โทรมเลยนะครับ พี่ลองดูจากคลิปดูนะครับเนี่ยนะฮะอย่าให้ผมโม้เลยนะฮะสวยงามแน่นอนนะครับผมใครที่ไม่คิดมากนะครับรถในราคาแค่ เจ็ดหมื่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พี่ได้รถยนต์ไปใช้งานดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคา ไว้พาลูกพาหลานไปโรงเรียนไว้พาคนเฒ่าคนแก่ไปหาหมอนะครับผมและผมบอกเลยนะครับว่าอยู่ไม่นานเมื่อคืนนะครับให้มีเสียงตอบรับไปหลายคนมากที่โทรมานะครับ แต่ยังติดว่ามันอาจจะดูมืดไปบางคนบอกว่าขอรัวขอรอดูคลิปตัวเต็มคลิปตัวจริงนะครับผมขอรอดูคลิปเต็มคลิปตัวจริง ผมก็เลยจัดให้ครับผมนี่นะฮะลองดูนะครับว่าสว่างแล้วสะอาดสะอ้านอย่างที่พี่โอเคหรือเปล่านะครับผมหลุมอะไหล่สวยงามนะครับไม่เจาะติดแก๊สไม่อุดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ด้วยนะครับผมถือว่าโอเคนะครับหลุมไม่มีการทำสีแต่งสีแต่อย่างใดฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานครับผมนี่นะฮะเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับเจ้าของเก่าดูแลรถค่อนข้างดีอย่างยางที่เลือกใช้ก็ถือว่าเลือกใช้ยางที่ดีไม่ใช่ใช้ยางไก่กาอาราเล่อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมเห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน คนที่รอดูชัดๆ ผมจัดให้แล้วนะครับ พี่ก็รีบเอาแล้วกันนะครับว่า คุ้มค่าหรือเปล่า รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม รถสตาร์ททีเดียวติดวิ่งทางไกลไร้ปัญหาความร้อนแน่นอน เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องเกียร์โอเค ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ โดยรวมผมถือว่าไม่น่าเกลียดสีสัน โดยรวมผมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมันมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ แต่โดยรวมยังเงาฉ่ำทั้งคันนะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับ อาจจะมีแค่เศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานทั่วไปนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอนะครับ นี่นะฮะ น้ำมันเครื่องยังใสนะครับ และคันนี้มีประกันชั้นสองบวกหรือสามบวกให้ด้วยนะครับ เจ้าของเก่าให้มานะครับผม ถือว่าโอเคนะครับผม ภาษียาวยันปีหกแปดเลยก็ว่าได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสนะครับผม นี่นะฮะ เปิดไฟสว่างนะครับผม โดยรวมขับขี่ดีนะครับผม เอาไปขับได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่ซื้อวันนี้จะซื้อวันไหน แล้วก็ไม่ได้มีราคาดีๆ แบบนี้มาให้พี่ๆ เอฟ ซี หลาย ๆ ครั้งนะครับ นอกจากเราได้ความกรุณาจาก เอฟ ซี เราที่อยากมีรถอยู่แล้วอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผมจะไม่ได้ค่อยได้หาเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสภาพกับราคามันไม่ได้นะครับ บางคันโคตรโทรมนะครับ ผมก็เลยไม่อยากเอามาขายนะครับ เราก็ขยับไปเล่นรถปีใหม่ๆนะครับ เพื่อ เอฟ ซี เอาไปมันจะได้แบบมีความสุขนะครับ ใช้งานแบบไม่ต้องเอามานั่งซ่อมนะครับ ผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันให้ดูเลยนะครับ ผม ขับขี่ดีนะครับ ผม วิ่งมาจากนครสวรรค์นะครับ มาพุทธมณฑลสายสองก็หลายร้อยโลอยู่นะฮะ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ ผมสำหรับรถราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ขับขี่ดีจริงๆ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะครับ พี่ๆที่ถูกใจนะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจอง อย่ากักคนอื่นนะครับ อย่ากักคนอื่นนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็มีคนมากักแล้วนะครับหนึ่งท่านนะครับ มัดจำมาสุดท้ายเมียไม่อนุมัตินะครับ มัดจำมาเมียไม่อนุมัตินะครับผม เลยหลุดนะครับ ตอนนี้หลุดนะครับ เพราะว่าเมียไม่อนุมัติไม่ได้มาดูนะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้นะครับ ผมแนะนำคันนี้นะครับ ขับขี่โคตรดีเลยนะครับผม นี่นะฮะ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับ พี่ขับขี่ดีจริง ๆ นะครับ ช่วงล่างโอเค ปล่อยมือขับสบาย เดี๋ยวเราลองขับให้นะครับ ช่วงนี้อาจจะรถติดหน่อย พอดีมันมีรถยนต์ไฟไหม้อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เดี๋ยวผม ขับไปครับขับไป ขับขี่ดีครับผม นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับของขวัญ เอฟ ซี IZE USED CAR ผมไม่ได้ใช้คำว่าของขวัญบ่อยๆนะครับ เพราะว่าคันไหนคือของขวัญก็คือของขวัญนะครับ คันไหนที่เราทำขายก็คือทำขายนะครับ ต่างกันนะครับผมจริงใจตรงไปตรงมา คันนี้ผมก็บวกกำไรไม่เยอะ เพราะว่าพี่เขาให้ราคามา ผมก็ให้ราคาพี่เขาดีๆ เพราะเขาเป็น เอฟ ซี เราก็เอามาบวกได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เขารู้อยู่แล้วว่าเขาขายมาเท่าไหร่ ผมบวกราคาเท่าไหร่ อันนี้ตรงไปตรงมา อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้ใช้งานกันจริงๆนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หารถยนต์ใช้งาน อยากซื้อให้ลูกให้หลานหัดขับ อยากซื้อให้คนเฒ่าคนแก่ขับไปหาหมอ อยากซื้อไปสำรองในรถในบ้าน อยากซื้อเป็นรถคันแรก คันนี้แนะนำครับ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันห้า รถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่ พี่เอาไปใช้งานฟรีพร้อมเงินอีก สองแสน บาท ยินดีกล้าการันตีครับผม หากขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก่อนตัดสินใจอย่ากักคนอื่นนะครับ ปรึกษาคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ราคาลดได้แค่นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะ ขอบคุณครับ